อันยองอาเซโย สวัสดีครับ เบิ่งฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ เบิ่งน้ำท่วม
아, 피타! 가서 꺼내와 들어서.
<laughs> อันเดียว <laughs> เครื่องสูบน้ำอยู่ใต้ครับ
일단 형
ปีนท้องละงางเลย
아, 음.
เต็นท์ก็พังเพราะเต็นท์
원래 원래
เบิ่งระดับน้ำแล้วครับ มันขึ้นมาฮอดไปดิ
두 시간 해가지고
ฮอด มังสีฟ้าๆไป
이 정도면
อันนี้มันลดลงแล้วนะครับ
횡단보도게 다 보일 정도면은
ฝนมาคราวเดียวนึง ทางขาดเลยเห็นฮอดท่อข้างล่าง ทางเส้นนี้มันที่แรกมันดินมันเต็มเนี่ยครับ มันระบายบ่ทันมันเซาะดินออกไปเบิดเลย
아, 이거 떠나간 줄 알았어.
มันตกแต่เมื่อคืนนี่ประมาณตีสอง
어, 이거
ฮอดหกโมงเช้า เบิ่งน้ำมันมาแบบนี้
그래.
ดีแน่แต่เทปูนแล้ว
들어갈 수 없어.
ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณครับที่รับชม ทำทำนี่ละ